สวัสดีครับผมแป๊ะ เกมมิ่งครับ ไป ไปเลยนะครับ Spirit มืดไปหน่อยฮะ น่าจะโอเคละประมาณนี้ครับ ไป หน้ากากไม้พิเศษสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่ตายไปแล้ว มันถูกวางไว้ณแท่นบูชาที่น่ากลัว และเมื่อวันเวลาผ่านไป หน้ากากก็ค่อยๆกลายเป็นผุยผง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ให้กับการเดินทางของเหล่าวิญญาณไปยังโลกหน้าด้วยความสงบสุข ไม่มีวิญญาณดวงไหนที่จะสามารถเดินทางผ่านเส้นทางนี้ไปได้อย่างโดดเดี่ยว เหล่าวิญญาณล้วนต้องเจอกับอดีตอันน่าหดหู่ของพวกเขา พวกเขาเดินทางได้อย่างเชื่องช้าจึงทำให้พวกเขากลายเป็นวิญญาณอันน่ากลัว เหล่าปรมาจารย์ที่ถูกเรียกมาช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่ติดกับดักและการรวมตัวของวิญญาณอันที่เต็มไปด้วยความรุนแรง รู้จักกันในนามว่า ผู้นำวิญญาณ โอเค กด E โอ้โห เป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยนะ ผมชอบมากเลย คุ้มราคา ผมว่านะ เฮ้ย สปิริตใช่ไหม พูดเป็นพวกพูดพวกวิญญาณอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เหมือนเขาจะนำทางให้เราไปทางเนี้ยครับ อืม โอ้ ปึ๊บ แล้วไงต่อ ปึ๊บ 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 ไป ภาพสวยดีเนาะ
Why
ด้วยเหตุผลอะไร เจ้าถึงมาที่นี่
I sense suffering here.
ข้ารับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของ วิญญาณที่นี่
Do you need help?
มีอะไรข้าช่วยไหม
You know
เจ้าไม่รู้จักว่า
nothing
อะไรคือความเจ็บปวด
of suffering. This is my home,
นี่คือบ้านของข้า
my village.
หมู่บ้านของข้า กลับไปซะ
Turn back, Spirit Guide.
เจ้าผู้นำวิญญาณ มาแล้ววะ บะหมับเข้าให้หมับเข้าให้ หมับเข้าให้ดินี่ไงฟาดหัวมาดิ หมับเข้าให้อืม หมับเข้าให้ตัว สองตัวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห นี่ไงแล้ว โอเค เรายังไงต่อ โอเคทางนี้ผมอ่ะ มันก็จะขึ้นครึ่งหนึ่ง เห็นปะบนแสงข้างบนนะครับมันจะมีเหมือนตัวอักษรของอะไรไม่รู้หายไปครึ่งหนึ่ง นี่ไง นี่โอ้โห ผมเกมผมผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นเกมที่คุ้มราคานะตั้งแต่ความรู้สึกเริ่มเล่นเลยอะขนาดเสียงเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบ เออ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 เอาเรื่องนะครับผม เอ้าแล้วทำไมตะเกียงนี้ไม่ติดอ่ะ ไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรไปต่อครับ เป็นป่าที่สวยมาก ติดปะ ไม่มีไฟติดเอ้ยแล้วศิลาตรงนี้ถ้าโดนผมจะติดปะ หรือเดินติดไม้ อ๋อ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้อง นี่ไงขึ้น เฮ้ยมีเด็กวิ่ง ตามไปแล้ว เมื่อกี้เด็กวิ่งมาจากทางนี้อ๋อแต่ก็ ไม่ได้อยู่ดี เติม
I saw him here some.
ข้าเคยเห็นมันอยู่แถวๆนี้ อื
Hmm.
ม ไปไหนแล้วนะ
Where did he go? Hmm.
Hi there.
ว่าไง เมื่อกี้เด็กสองคนน่ารักมากเลยนะครับผม <laughs> น่ารักเอาเรื่องเลย <laughs> น่ารักดีนะผมว่า อ๋อ เราต้องยืนนี้ บึ้ม แล้วก็ เก็บ อ๋อ กด Q
Hi. Oh,
ทุกอย่างโอเคไหม
it's all right. What happened here, little guy?
เกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวน้อย
Hmm.
เรื่องเลยเนาะ น่ารักดีอะตัวดำๆเนี่ย อ๋อ กดหนึ่งครั้ง กดสองครั้ง double jump โอเค ผมเข้าใจแล้ว อ๋อ เฮ้ย มีตัวเกาะไหล่ด้วยดูดิ <laughs> เธอมาแล้ว วิ่งเร็ว ก็จะวิ่งหนีผมไปไหน เออ น่ารักดีว่ะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยครับผม แล้วผมต้องไปทางไหน ทางนั้นผมก็ไปได้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ตรงนั้นมีอะไร อืม ได้พักพวกเพิ่ม
Halo teman, ayo yuk bareng yuk.
เบนนี่ หลบเร็ว เขาแอบเราอยู่ครับ
Hey little buddy.
อ๋อ มีเล่นกษัตริย์ได้ด้วย ถ้าเป็นเลขสองคืออะไรอ่ะ กด C
Oh, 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 bless you. Oh, oh, bless you.
อืมอ่ะ เต้น
Oh.
อ๋อ แล้วก็สุดท้ายก็คือจูบใช่ไหม หรือว่าอะไรวะเลยหรือว่าเล่นด้วย
Oh, you're so cute.
อืม
Thank you. Hmm.
พวกสปิริตพวกพูดเขาก็สามารถจูบเราได้ด้วยเฟียวอ่ะ
Run quick!
หนีไปไหนแล้วหนีไปทางนู้นละตรงนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยอืมเหมือนเป็นพิษทำอะไรไม่ได้โหเราไอด้วยเราเดินแถวนี้เหมือน ผมจะไอด้วยนะ โอเคงั้นตรงนี้คืออะไร อ๋อ ต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ย อ้าวเก็บครับ
Ayo ke sana. Ayo, ayo.
สี่ตัวละ สามารถผมไม่แน่ใจว่าหลอดข้างบนที่ว่าถ้าเก็บห้าจะได้อะไรเดี๋ยว ขอสำรวจไปเรื่อยๆสักพักนะครับ <coughs> ไม่เห็นทำอะไรได้เลย ก็แค่มาเก็บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นไปต่อเลย เอ๊ะตรงนี้ทำหรอ ไม่มีอะไร เอ้ย อ้าวได้ครบห้าตัวแล้วครับ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละงั้นแสดงว่าผมต้องกลับไปดิ อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจละกดชิปมันจะเป็นเหมือนเล็งครับ แล้วเมื่อกี้ผมมาทางไหนอ่ะ อ๋อทางนี้ อืมอืมอืม เบอ๋ออย่างนี้ทำลายพิษครับ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ถ้าตรงน้ำมีอะไรไหม ไม่มีอะไรผมขอดูหน่อยนะครับ ขอผมสำรวจหน่อย หึ มันจะปีนได้เลย เฮ้ย นี่ โอเค โอเค เข้าใจละปึ๊บ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ไปต่อเลย โอเค อันนี้ผมรู้ละว่าผมต้องทำยังไง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อ๋อ อย่างนี้ ก่อกวนครับ นี่ใช้พูดก่อกวนได้ด้วย โอ้ย ไม่ได้ว่ะ คือต้องให้ผม เฮ้ย อื้อหือ ต้องทำลายนี่ อื้อหือ นี่ไง งั้นมันจะเกิดเรื่อยๆครับ โอเค ต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ย อ๋อ ทำลายพิษ ใช้พูดในการทำลายพิษในป่า น่าจะใช่แหละ ผมน่าจะเข้าใจถูกแหละมั้ง โอเค ยังไงเด็กน้อยวิ่งอยู่ ไปไปไป
Over there.
ไป โอ้ เราสั่งให้ย้ายของให้ด้วย สั่งพวกผู้มาช่วยยกหิน แล้วตรงนี้ไปไหนครับ อ๋อ สั่งทิ้งหินเลย กินกิน อ๋อ
Right there.
<laughs> เออว่ะ น่ารักว่ะ อืม ถึง ไปไหนอะ มีเพชรให้เก็บด้วย เท่อะ
Can you pick that up?
เอามาตั้งมันขึ้น ไปทางนู้นแน่เลยผมเห็นละเห็นลางๆละ เห็นละเห็นละ แต่ข้างล่างนี้น่าจะมีอะไรให้เก็บมั้ง
Can you move that for me?
อ๋อ อืมอย่างนี้อย่างนี้เองอย่างนี้นี่เอง เอ้า โอเค โอเค
Let me help you.
ให้ข้าช่วยเจ้าเถอะข้าสามารถรักษาเหล่า
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
วิญญาณพวกนี้และคืนสมดุลให้กับผืนป่าได้ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนแบบไหน
I know your kind. You sense the power that flows through this land, but
เจ้ารับรู้ได้ถึงพลังงานที่ไหลไป ตามผืนป่านี้ได้แต่เจ้า
you do not fully understand it.
ก็ไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมด
Death,
ความตาย
corruption,
และการคดโกง
all that remain here.
ยัง คงอยู่ณที่แห่งนี้ทั้งหมด
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
ผืนป่าเหล่า นี้สามารถ รักษาได้แต่เจ้า จะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เช่นกันเจ้าวิญญาณ
You must move on.
เจ้าต้องออกไปจากที่นี่ซะ
You are the one who does not belong.
เจ้าต่างหาก ที่ไม่คู่ควรกับผืนป่าแห่งนี้
I will
ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้
never abandon
และละทิ้งผู้คนของข้า
my people.
เหมือนจะไม่ยากนะ ไอ้แดงๆนี้วิ่งเข้าชนผมว่าเลือดลดละ เฮ้ย โอ้ยปลายดาบ อื้อหือ อุ้ย เฮ้ย นี่ไงนะเจอเข้าไป ลุมต้องลุม เราเยอะกว่าเออ อืม
You can come out.
ออกมาเหอะ
It's safe now.
ที่นี่ปลอดภัยแล้ว
Look, Saya, she cleared away the poison.
ดูสิไซย่า เธอจัดการพิษให้ แล้ว
The little guys can eat it.
และเจ้าตัวเล็กก็กินของแถวๆนี้ได้แล้ว
They love it.
พวกเรารักมัน
My name's Kena.
ฉันชื่อคาน่า
What are you two doing out here, alone in the forest?
พวกเธอสอง คนมาทำอะไรในป่านี้ล่ะ
Don't worry about us.
ไม่ต้อง ห่วงพวกเราหรอก
We've been here a long time and take care of ourselves.
พวกเรา อยู่ที่นี่มานาน แล้วก็เอาตัวรอดมานานแล้ว
I can see that.
ฉันรู้แล้ว
You both look very strong.
เธอทั้งคู่ดูแข็ง แรงมาก
Do you know who that spirit was with the horned mask?
พวกเธอ รู้จัก วิญญาณที่ใส่ หน้ากากเมื่อกี้
We don't know, but when he shows up,
ไหม พวกเราไม่รู้จักหรอก
the gross poison grows stronger.
แต่เวลาที่เขาปรากฏตัวขึ้นพิษก็ แข็งแกร่งขึ้น
Hey, what are you doing here in the forest?
นี่ และเจ้ามาทำอะไรในป่านี้
I'm searching for the sacred mountain shrine.
ข้ากำลัง หาศาลเจ้าแห่งภูเขาอันน่ากลัว
Can you take me there?
สามารถพาข้าไปที่นั่นได้ไหม
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
ถ้าเจ้าต้องการไปศาลเจ้าแห่งภูเขา เจ้าต้องช่วยเราบางสิ่งบาง อย่างก่อน
Our brother Taro is trapped deep in the forest.
พี่ชายของ พวกเราติดกับดักอยู่ในป่าลึก
We need you to help him.
พวกเราต้องไปช่วยเขา
Great idea, Saya.
เป็นความคิดที่ดี มันคงง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
That'll be easy for her.
เห็นแล้วนี่ว่า
Did you see what she did to that stick guy?
เธอทำอะไรได้บ้าง กับไม้ที่เธอถืออยู่นะ
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยพวกเราตามหาทาโร่ แล้วพวกเราจะพาไปศาลเจ้าแห่งภูเขา
Come on, our village is this way.
มานี่สิ หมู่บ้านของพวกเราอยู่ทางนี้ โอเเอาเรื่องว่ะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาทำใน part ที่สองก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ